ดาราเจียนมีแฟนแล้วทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่อง เพราะฉันกำลังตามจีบเธออยู่ นายไม่รู้มันก็ไม่แปลก เขากำลังออกหน้าแทนฉัน ถ้าไม่พูดแบบนั้น คุณชายใหญ่ชื่อคงไม่มีทางปล่อยให้ฉันรอดไปได้ แน่มาจากไหนวะ แค่กำลังตามจีบก็ยกตัวเองว่าแฟนเขาซะแล้ว เจียนยืนจีเป็นผู้หญิงที่ฉันถูกใจ ถ้ายังมีสติดีอยู่ก็ใส่หัวไปซะ แล้วที่นายยกตัวเองว่าเป็นคุณชายใหญ่แบบนี้ คุณชายใหญ่ซือตัวจริงได้ยินเข้ามันจะเป็นยังไงล่ะ แก แกหมายความว่ายังไง เป็นแค่ลูกเมียน้อย กล้าเอาชื่อตำแหน่งทายาทมาใช้ซะเอง ถ้านายน้อยตระกูลซือรู้เรื่องนี้ นายว่าเขาจะทำยังไง แก แก แกกล้าดีนัก ซือปิงหงก็ไม่ใช่ทายาทคนโตของตระกูลซือจริงๆ ไม่ควรใช้ชื่อว่าคุณชายใหญ่ แต่สำหรับคนธรรมดาอย่างพวกเรา ต่อให้เป็นอย่างนั้น ใครมันจะกล้าพูด จบกัน อีตาบ้านี่หาเรื่องใส่ตัวอีกแล้ว ไม่น่าเอาความจริงเรื่องที่ซือปิงหงเป็นลูกเมียน้อยมาบอกเขาเลย เป็นเรื่องแล้วไงล่ะ แต่ไม่ว่ายังไง เขาก็อุตส่าห์ออกหน้าแทนฉัน ฉันก็ต้องช่วยเหลือเขาเหมือนกัน ลากมันไปข้างนอก โยนทิ้งข้างนอกให้มันเป็นอาหารปลา ครับ ใครมันกล้า ซือปิงหง ถ้าคุณกล้าแตะต้องครูชู แม้แต่ปลายเล็บ ธุรกิจที่เราคุยกันไว้ก็จบกันตรงนี้ เจียงคุณ ต้าเจียงกรุ๊ป ชูหยุนรู้จักคนระดับนี้ด้วย มิน่าถึงไม่ได้กลัวอะไรเลย เจียงคุณนับว่ามีอิทธิพลในจิงหลิงก็จริง แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะมีเรื่องกับซือปิงหงได้ง่ายๆหรอก คุณเจียง คุณกำลังออกหน้าแทนมันใช่ไหม ขอโทษครูชูซะ แล้วการร่วมมือของเราจะดำเนินต่อไป ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก ให้ฉันขอโทษมัน แกมองตัวเองสูงส่งเกินไปแล้วมั้ง ต่อให้แกไม่มีแกตระกูลซือของเราก็ยืนต่อไปได้ จัดการเลย เอามันทั้งสองคนไปโยนทะเล ไอเด็กนี่มันร้ายนัก กล้าอวดดีเพราะมีชื่อของตระกูลซือแปะป้ายไว้ แม้แต่ฉันก็ยังไม่เกรงใจ อาฮ่า ฮึ หน้าตาก็ออกจะสวย แต่ดันโง่เลือกผิดฝั่ง เธอทำผิดพลาดครั้งใหญ่แล้วคุณดารา หรอ ฮือ บัตรชอด เป็นไงคุณชายใหญ่ชื่อสัมผัสกับกันกับลูกน้องของตัวเองบ้าง นุ่มนิ่มเหมือนสาวๆที่เคยมาบริการไหม ยยากค่ะตระกูลซือมีจอมยุทธขั้นเทวะคุ้มครองอยู่ คุณก็รู้สำหรับอำนาจใต้ดินจอมยุทธเทวะไม่แตกต่างอะไรกับราชา แถมเทวะที่อยู่เบื้องหลังตระกูลซือยังเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งขององค์กรพิเศษไม่ใช่แค่นักสู้ธรรมดานะคะ ฮึต่อให้แกรู้แล้วเสียใจตอนนี้มันก็สายเกินไป เพราะคนที่คุ้มครองพวกเราอยู่คืออาจารย์ชิงชานฮง <laughs> คุณเจียงเป็นบ้าไปแล้วหรอ ได้ยินชื่อของอาจารย์ชางหงแทนที่จะกลัวกลับหัวเราะออกมาซะงั้น ฉันว่าใช่นะ ตลกจัง ถ้าพวกนายรับรู้ข่าวสารบ้านเมืองมากกว่านี้หน่อย ก็อาจจะไม่ต้องกลายเป็นไอ้โง่แบบนี้ ตอนแรกก็ว่าจะออมมือหรอกนะ แต่พอได้ยินชื่อคนที่อยู่เบื้องหลังของนายแล้ว ไม่สั่งสอนซะหน่อย เกรงว่าอนาคตจะทำให้เทวะที่คอยคุ้มกันบ้านนายเสียชื่อปนปี้นะสิ แกอย่าเข้ามานะอาฮา ไปเถอะ เรื่องที่นี่จบแล้ว ไอ้เวรนั่นใส่ไม่ยั้งมือเลย คุณชายใหญ่ซือไม่ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ทำร้ายคุณชายใหญ่ซือจนกลายเป็นแบบนี้ ตระกูลซือไม่มีวันยอมจบง่ายๆ ฉัน ฉันจะต้องฆ่ามันให้ได้เลย ไอ้สารเลวเอ้ย สื่อปินหงต้องมาแก้แค้นคุณแน่ๆ แถมสิ่งที่คุณทำมันเหมือนหาเรื่องทั้งตระกูล รีบไปเถอะค่ะ ไปไหนก็ได้ ไปต่างประเทศก็ได้ เรื่องเงินฉันจะออกให้เอง จุจุ สมกับเป็นคุณจริงๆนะครับครูชู คือคุณเจียง เวลานี้ยังมีอารมณ์มาล้อเล่นกันอีกหรอคะ นั่นตระกูลซือนะคะ ตระกูลที่มีจอมยุทธเทวะคุ้มครอง คุณเจียน บนโลกนี้คนที่สามารถแตะต้องครูชูได้มีไม่มากหรอกครับ และตระกูลซือฉีเป่ยก็ไม่ใช่หนึ่งในนั้นแน่นอน จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงล่ะคะ ครูชูเขาเป็นแค่ คุณกลับเข้าไปก่อนเถอะ ทางนี้ไม่เป็นไรหรอก ออกมานานขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเจ๊ผู้จัดการก็มาวีนผมอีก เอ่อ พูดยังไงก็ไม่ฟังสินะ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอแค่คุณมาหาฉัน ฉันจะช่วยคุณทุกอย่าง พูดแบบนี้คนอื่นไม่รู้มาได้ยินเข้าจะตีความหมายว่าเป็นการสารภาพรักได้นะ ฉันฉันไม่สนใจคุณแล้ว ครูชู ได้ยินว่าเหมืองแร่นั้นอยู่ที่หมู่เกาะหมูเซียวนี่พอดี ครับ ที่มาครั้งนี้ก็เพื่อเรื่องนั้นแหละ แต่ไว้คุยรายละเอียดกันทีหลัง ผมต้องไปโทรศัพท์ก่อน ครูชูโทรศัพท์คราวนี้ สื่อปิงหงงานงอกแน่ ยินดีด้วยนะไอ้น้องชาย หลังจากรอมานาน ในที่สุดก็ได้สำเร็จเป็นขั้นเทวะเต็มตัวแล้ว เมืองตงอาน ตระกูลซือ แบบนี้ต่อให้ฉันกลายเป็นปุ๋ยไป แกก็ยังคงมีชีวิตอยู่ได้อีกหลายสิบปี น่าอิจฉาจริงๆ ผู้นำตะเก่าแก่ตระกูลซือ สื่อเฉินหลาง ตาแก่ปากลื่นไหล อิวจง อิจฉาอะไรกัน สงครามคราวนั้นที่ได้เจอกันครั้งแรก ฉันเกือบโดนแกจับมาเป็นเกราะกันกระสุน กลายเป็นผีเฝ้าสนามอยู่แล้ว ท่านนั่นแหละ เทพผู้คุ้มครองตระกูลฉัน อาจารย์ชิงชานหง อายุพอๆกับคุณท่านแท้ๆ แต่ดูเด็กกว่าตั้งมากมาย แสดงว่าบรรลุขั้นเทวะแล้ว ย้อนคืนอายุได้จริงๆนะสิ ใครรีบร้อนโทรมาแสดงความยินดีกับแกอีกล่ะ ครูชู มิได้ได้ไอพี่ชาย คนที่โทรหาฉันคราวนี้ ก็คือคนที่พวกแกกำลังตามหากัน จ้าละหวันนั่นแหละ แกหมายถึงเทวะลึกลับคนใหม่แห่งจิวหง สามนามพญายมชูผู้นั้นน่ะหรอ แป๊บหนึ่งนะ ขอคุยเสร็จก่อน หากดึงคนคนนั้นให้มาอยู่ที่ตระกูลของเราได้ ตระกูลซือก็จะเจริญรุ่งเรืองยาวนานไปอีกหนึ่งร้อยปี พลาดโอกาสครั้งนี้ไปไม่ได้ อืม เข้าใจแล้วครูชู ฉันจะจัดการเอง พี่ซือ ในตระกูลของแกมีเด็กที่ชื่อซือปิงหงอยู่ใช่ไหม มี เป็นลูกชายของคนที่สามของฉันกับเมียน้อยน่ะ ทำไมหรอ มันหาเรื่องพญายมชูผู้นั้นเข้าแล้ว แกว่าควรทำยังไงดี ถึงเขาจะเป็นเทวะ แต่แกก็เป็นเทวะ คิดว่าเป็นแค่เทวะแล้วจะดูหมิ่นตระกูลชื่อของฉันได้หรอ ยามใจเกินไปหรือเปล่า เฮ้อ ฉันรู้ว่าแกเคยคิดจะดึงพญายมชูท่านนี้มาเกี่ยวดอง แต่รู้หรือไม่ว่าปีนี้เขาอายุเท่าไหร่ หกสิบ คนที่สำเร็จขั้นเทวะได้ อายุน้อยสุดก็ประมาณนี้นี่แหละ ยี่สิบกว่า ฉันปกป้องแกได้แค่ช่วงหนึ่ง แต่ไม่อาจจะปกป้องได้ตลอดไป อายุแค่ยี่สิบกว่าก็สำเร็จขั้นเทวะ แล้วอนาคตเขาจะไปได้เป็นขนาดไหน ยี่สิบกว่าเป็นเทวะ คนที่มีพลังระดับเดียวกับอาจารย์ชิงอายุแค่ยี่สิบกว่าๆคุณพระต้องมีพรสวรรค์ขนาดไหนกันไอเด็กเวรนั่นดันหาเรื่องสัตว์ประหลาดเข้าแล้วสิ ซือฉีหลิงดูลูกชายที่แกเลี้ยงมาสินั่นไปสั่งสอนมันเดี๋ยวนี้ถ้าจัดการไม่ดีแม้แต่แกฉันก็จะไล่ออกจากบ้านไปด้วย อาใจเย็นๆครับผมจะไปเดี๋ยวนี้เลย ละเอียดละอ่อนจังเลยนะฉันว่าฉันชอบเธอมากขึ้นทุกทีแล้ว คนบ้าปากหวานจริงๆเลย เฮ้อ พ่อโทรมาทำไมเวลานี้ ซือปินหงไอ้ลูกเวรฉันไม่สนใจว่าจะต้องใช้วิธีไหนแต่วันนี้แกจะต้องไปขอโทษครูชูเขาให้ได้ ถ้าไม่ได้รับการให้อภัยจากเขาแล้วก็ไม่ต้องใส่ขี้หน้านั่นกลับมาบ้านอีกนี่คือคำสั่งจากปู่ของแก คุณชายใหญ่ซือคืนนี้ผมจะจับตามองมันไว้ให้ไว้ดีไหมครับไม่งั้นมันอาจจะหนีรอดไปก็ได้ ไปมองแม่มึงนู่นเออ ฉันเกือบต้องตายเพราะพวกโง่อย่างแกแล้ว คุณชายใหญ่จะไปไหนคะ ไปขอโทษไอ้ครูนั่นนะสิ ปะปไปขอโทษ โลกกลับตาลปัตรหรอ ครูชูสื่อปิงหงคุกเข่าอยู่หน้าประตูได้ชั่วโมงครึ่งกว่าแล้วนะครับถึงยังไงสกุลชือก็เป็นตระกูลใหญ่ผมว่า ผมต้องสั่งสอนเขาว่าเป็นคนต้องทำตัวยังไง ต่อให้เป็นตระกูลใหญ่กิจการใหญ่ก็มีจุดล่มสลายได้ไม่ต่างกัน ถ้ามีปลวกที่คอยกัดแซะอยู่แบบนี้เยอะๆตระกูลซือจะเหลืออะไรล่ะ มันเป็นใครกันแน่ถึงกับทำให้ปู่ลงคำสั่งมาเองได้ หรือเป็นลูกหลานของตระกูลใหญ่คับฟ้าที่ไหน รู้ความผิดของตัวเองหรือเปล่า ผมผิดไปแล้วครับครูชูผมไม่ควรหยิ่งผยองไม่ควรใช้อำนาจรังแกคนอื่นโปรดให้ความเมตตาละเว้นผมด้วยนะครับ ผิดแล้วความผิดของแกคือทางทางที่เห็นว่าฉันไม่ได้หวาดกลัวแกเลยแท้ๆกลับไม่เอะใจ แกผิดที่มาเจอฉันคนนี้ ใส่หัวไป เฮ้อ ขอบคุณที่ไว้ชีวิตครับขอบคุณครับ ครูชูคำพูดแบบนั้นดูไม่เหมือนคุณเลยนะครับ รู้สึกว่าดูเป็นคำพูดที่วางอำนาจเกินไปหรอครับ โลกมันก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่เคยยุติธรรม ความแข็งแกร่งคือทางรอดเพียงหนึ่งเดียว ผมแค่พูดความจริงเท่านั้นเอง ครูชูไปแล้วว่าฉันก็เพิ่งได้รับข้อความ พวกเธอไม่รู้สึกว่ามันแปลกหรอ ครูชูตอนนี้น่ะ เหมือนเปลี่ยนไปจากเดิมยังไงไม่รู้ เหมือนว่าหลังจากคืนวันไหว้พระจันทร์ก็มีหลายๆบริษัทที่หายไปด้วย ไม่ว่ายังไงก็ตาม ครูชูเขา เขาก็จะเป็นครูชูของพวกเราไปตลอด ฮัทเช่ ทำไมรู้สึกว่ามีคนกำลังนินทาตลอดเลย ที่นี่มีนักมวยเยอะจัง เกาะนี้มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าเกาะมวยใต้ดิน ถือเป็นที่รู้จักในหมู่เกาะมูเซียวเลยล่ะครับ เราอยู่เล่นแถวนี้ไปก่อน คุณชินมาเมื่อไหร่ค่อยไปหาเขาที่เกาะนั่น ไปกันครูชู ผมจะพาคุณไปดูที่สนามมวยใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่ เย้บ ต่อยดิวะ ฮุกรัวๆเลย ไม่ตายไม่ต้องเลิก วางเดิมพันได้เลยนะครับครูชู สนใจไหมครับ มีหน้าถึงได้เป็นที่นิยม ลูกค้ามีแต่พวกรวยๆ ถึงสภาพมันจะไม่ใหญ่โต แต่รายได้วันละล้านอัพ ยิ่งกระแสเงินสดหมุนเวียนเป็นร้อยล้าน เหอ หลินเซียวม่าน เธอมาทำอะไรที่นี่ ชาติก่อน เธอเป็นแฟนของชูจงกู ลูกพี่ลูกน้องของเรา แต่ไอหมอนั่นก็เป็นแค่คนกากเก่งแต่กับเด็กเลยไม่ได้มีอนาคตอะไร ตามหลักแล้ว เธอไม่ควรมาโผล่ที่นี่สิ คลื่นพลังนั่นขั้นแม่ทัพ กลิ่นยารอบๆตัวเขา น่าจะใช่อาจารย์เฉิน นักปรุงยาของสกุลชู สกุลชูเรียกเขามา ก็คงเป็นเพราะเรื่องนั้นแหละ ผู้นำตระกูลชู ชูไห่เกอร์ป่วยหนักแล้ว ชูไห่เกอร์ตอนนี้เป็นเสาหลักเพียงหนึ่งเดียวของตระกูล รุ่นต่อมาไม่มีใครได้ใช้ได้ พ่อของเราคือหนึ่ง หนึ่งคนเดียวที่พอจะมีหวัง แต่ก็ออกมาจากตระกูลชูแล้ว เพราะความขัดแย้ง พวกเขาไม่ได้มาหายาหรอก แต่มาหาวิธีต่อชีวิตของชูไห่เกอร์ต่างหาก ทำไมแค่เห็นคนจากสกุลชูเราต้องอ่อนไหวด้วย หรือว่านี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ชาติก่อนเราไม่สามารถผ่านด่านเคราะห์สวรรค์ไปได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย ไม่ทราบว่าคุณมีสมุนไพรเก่าแก่อายุยืนยาวหรือเปล่าคะ ถ้ามีทางเรายินดีรับซื้อในราคาสูง คุณเองก็เพิ่งมาถึงหมู่เกาะนี้เอง คุณไปหาคนอื่นเถอะ ไอ้มีนะมี แต่เราจะเก็บไว้ให้ลูกชาย บังเอิญจังคะ หลายวันก่อน ฉันเห็นคุณผู้ชาย ซื้อโสมภูเขาต้นหนึ่งจากข้างทาง ฉันขอซื้อต่อ ยี่สิบ ล้าน เพิ่มจากราคาต้นมาหนึ่งร้อยเท่าพอไหมคะ สองคนนั่นใครอ่ะ ใจป้ำโคตรๆโสมต้นหนึ่งยี่สิบล้าน แม่เจ้า มีเงินเยอะจนไม่รู้จะจ่ายกับอะไรหรอ ผมไม่ขาย ผมไม่ได้ขาดเงิน ก็แข่งกันรวยไปเลยสิคะ นี่คือพลังที่แท้จริงสินะ ไม่ขายไม่ขาดเงิน แม่งสุดๆไปเลยครับเสีย คุณผู้ชาย พวกเราต้องใช้โสมต้นนั้นอย่างเร่งด่วน ยังไงวันนี้เราก็ต้องได้ไป มากับเราหน่อยแล้วกัน ฉันก็เรียนการต่อสู้มานะเว้ย อย่าคิดจะเหยียม อะไรเนี่ย คนแก่อะไรแรงเยอะขนาดนี้ อย่าต่อต้านเลย บาดเจ็บขึ้นมาจะไม่ดีเอา จอมยุทธสินะ ถ้าครูชูไม่ยอมออกหน้าให้ วันนี้ฉันซวยแน่ บังคับซื้อขายไม่ได้เห็นบ่อยๆ แต่อย่างน้อยก็ควรให้เกียรติกัน ไม่จำเป็นต้องทำถึงขั้นนี้เลยไม่ใช่หรอ ชุดตลาดนัดทั้งตัว ขอทานเข้ามาทางไหนเนี่ย ออกไปออกไป เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแก ก็ไม่เกี่ยวนั่นแหละ แต่พอดีฉันคันไม้คันมือว่ะ อยากโดนช้อนแกงว่ะ ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน งั้นก็กลายเป็นผักไปซะ คนเขาแค่มาเสือกนิดๆหน่อยๆ ก็จะเอาถึงชีวิต ใจร้ายจังเลยนะ นี่แน่ จิ้มซะเลย ชินแสเฉิน ผู้ชายคนนั้นแข็งแกร่งกว่าฉัน คุณหนูระวังด้วย คงจะเป็นบอดี้การ์ดของเจียงคุณ ไม่คิดเลยว่าเขาจะจ้างบอดี้การ์ดที่เก่งกาจขนาดนี้ไว้ แบบนี้คงจำเป็นต้องอ้างถึงสกุลชู ขออภัยที่ล่วงเกินค่ะ คุณผู้ชาย แต่เราจำเป็นต้องใช้โสมภูเขาต้นนั้นจริงๆ ช่วยเปิดทางด้วยเถอะนะคะ พวกเราเป็นคนจากสกุลชู สกุลชูชูนั่นน่ะหรอ สกุลชูไหน ฉันเป็นคนจากสกุลลิน คุณลินในประเทศนี้นอกจากสกุลชูแห่งเชินหัว แล้วยังมีฉูไหนอีกล่ะคะ ตั้งใจกวนตีนกันหรือยังไง ใครที่ไหนบ้างไม่รู้จักสกุลชู อ๋อ สกุลชูแห่งเชิญหัวล่ะ ว่าแต่เธอเป็นใคร ฉันคือภรรยาของชูจงกู่ค่ะ ส่วนคนข้างหลังก็คือชินแสหลัว นักปรุงยาของสกุลชู ชูจงกูเพิ่งอายุยี่สิบไม่ใช่หรอ ผู้ชายต้องอายุยี่สิบสองถึงจะแต่งงานได้ แต่งถูกกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย สนใจชีวิตคู่ของฉันทำไมนักหนาคะ โสมนั่นน่ะจะขายไหม โสม ไม่ขาย แล้วเธอก็ไม่จำเป็นต้องซื้อไปด้วย เพราะโสมต้นนั้นรักษาอาการป่วยของผู้นำตระกูลของเธอไม่ได้ แต่บังเอิญว่าฉันมียาที่รักษาได้เนี่ยสิ คุณน่ะนะ รู้หรอคะว่าเขาป่วยเป็นอะไร จะโม้อะไรก็หัดชะโงกดูเงาตัวเองบ้างเถอะค่ะ ฉันไม่ติดใจเอาความกับคนต่ำต้อย ชินแสเฉินคงรู้จักยานี่ดี นี่ หงเหยียนตัน สหาย นายจะเอาเท่าไหร่ เรายอมจ่ายทั้งหมด เม็ดละพันล้าน ห้ามต่อรอง พันล้าน คิดว่าเราปัญญาอ่อนหรือไง ลดลงมาครึ่งหนึ่งยังไม่เอาเลย นั่นหงเหยียนตันนะ หงเหยียนตันในตำนาน คุณหนู ถ้าได้ยาสามเม็ดนั่นมา คุณท่านก็จะอยู่ได้อย่างต่ำสามปี แถมยังลุกขึ้นเดินได้หรอ ตีดีขนาดนั้นเชียว ดีขนาดนั้นเลย มันเป็นยาเทพที่แม้แต่ได้เห็นก็ยังยาก ที่พบเซียนมันก็แค่ยาสามัญทั่วไป ขายแบกกระดินข้างทาง จุจุกำไรจุกจุก คุณผู้ชายยาสามเม็ดนั่นพวกเราขอซื้อ แต่ว่าเงินสามพันล้าน ณตอนนี้สกุลชูเรายังเอามาให้ไม่ได้ อย่าว่าแต่เอามาไม่ได้เลย เงินตั้งสามพันล้านหยวน ต้องขายกิจการตั้งเท่าไหร่ ถ้าต้องทำขนาดนั้น อย่างน้อยก็ควรได้รับความยินยอมจากคนในตระกูลมากกว่าครึ่ง แต่มันก็จำเป็นต้องได้มาเพื่อรักษาชีวิตคุณท่าน รู้แล้ว ฉันขอติดไว้ก่อนก็แล้วกัน คุณไปรับที่สกุลชูทีหลังก็ได้ สกุลชูยิ่งใหญ่คงไม่เบี้ยวเงินอีกก็แค่สามร้อยล้าน ได้สิ งั้นก็ขอทำสัญญาไว้หน่อย ตรุษจีนปีนี้ ฉันจะไปตามหนี้ถึงหน้าบ้าน ขอบคุณนะคุณหลิน พวกเราคงต้องรีบบินกลับก่อนแล้ว ที่บ้านรีบร้อนรอใช้ยาของคุณอยู่ แค่เอายานี่ไป ไม่ว่ายังไงสกุลชูก็ต้องยอมรับฉัน พอถึงตอนนั้นก็จะต้องก็จะเป็นสะใภ้เบอร์ใหญ่ของบ้าน คุณหนูลิน เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องปรึกษากับทางบ้านก่อนจริงๆหรอ เงินตั้งสามพันล้านนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็ก แล้วใครบอกว่าจะให้ล่ะ